สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่อีสานคนบ้านจานจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ได้ แกงเห็ดเฟียงพี่น้องใส่ผักหวานแซ่บแซ่บพี่น้องจ้าขาดบ่ได้เนาะจ้าข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้องมื้อนี้มีเฉพาะแกงผักหวานเลยเด้อพี่น้องจ้า โอ้ยเบิ่ง เห็ดดอกงามๆพี่น้อง โอ้ยพี่น้องจ๋า แซ่บ ผักหวานก็หวานหวานพี่น้อง ซดแกงเห็ดฮ้อนๆ แซ่บแฮงพี่น้อง